ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pocket Ants นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ EP นี้เราต้องทำการจัดการกับเจ้าแมงมุมทารันทูล่าแล้ว และนี่ก็คืออาณาจักรที่เราสร้างค้างไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาใบไม้มาทำอะไรกันเยอะแยะมากมายครับ เอาเราสต็อกใบไม้ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อจำได้ละเราจะสต็อกใบไม้เพื่อไม่ใช่เราจะทำเชื้อรานะครับทำเห็ดเพื่อที่จะสร้างมดทหารนั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นมดทุกตัวที่เป็นมดงานก็ไปทำเห็ดมาแล้วกันนะ มี quest อะไรที่เราจบแล้วบ้างครับนี่ไงอัปเกรด Queen Chamber Level 3 โอเคเก็บไป แล้วก็อัปเกรด Food Processing Chamber Level 6โหเรา unlock มาได้เยอะเลยครับอ่ะ โอเคไปลุยกันต่อดีกว่านะครับผม เอ๊ะเหมือนมดงานมันตายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก่อนนะข้างบนมีเรื่องแน่เลย ไปดูก่อน ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแหละอ๋อมดแดงมันเดินตัดทางของเราพอดีเราก็เลยโดนฆ่าตายกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไปเคลียร์มดแดงก่อนแล้วกัน รวมกำลัง เราจะสร้างมดทหารมาครับเตรียมไปลุยละไม่งั้นมดงานเราโดนฆ่าตายหมดแน่ครับมดแดงเขาเดินขวางทางเราพอดีนะครับผมมดนางพญาก็เร่งสร้างมดทหารครับรีบออกลูกออกหลานสักทีไปแล้วครับตอนนี้มดทหารเราเพิ่มมาอีก2ตัว ลุยเลยดีกว่าตามเรามาตามเรามานี่มดทหารมานี่มีกี่ตัวเนี่ยโอ้โหเยอะแยะตอนนี้เรามีมดทหารอยู่14ตัวนะครับผม แล้วเราก็จะไล่จัดการกับเจ้ามดแดงนี้ก่อนที่เราจะไปจัดการกับทารันทูล่าเพราะว่าเราขวางทางเขานะครับมันขวางทางเรานั่นเอง นั่นแหละค่อยๆฆ่ามันทีละตัว2ตัวไป ฆ่ามันนั่นแหละเราใช้กำลังที่เยอะกว่าล่อมัน มันมาทีละตัวเราอยู่กัน14ตัวกลัวอะไรเราใช้พวกเยอะลุมนะครับบลีดมดทหารมาอีกอาหารเราเยอะครับอาหารเราเยอะ เราเจริญรุ่งเรืองมาก จัดการกับมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกัดโดนกัดโอ้ยดีหลุดมาได้ เรานี่เป็นผู้นำทัพอยู่นะตอนนี้นะครับเราต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมค่อยๆจัดการเขานั่นเอง ไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะเพื่อนเราโดน ไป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 ลุมกันมันเรียบร้อยตายไปครับเรามีเยอะกว่าครับมดทหารเรามาเยอะกว่าอ้าวตายไปหนึ่งโถเอ้ย ไม่เป็นไรไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นขึ้นไปข้างบนก่อนเอ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ลุมมันหน้ารังนี่แหละมันมาทีละตัวสองตัวเราชนะอยู่แล้วไม่กลัว เฮ้ยไอ้นั่นมันจะไล่เรา โหมันเล่นเราก่อนเลย เฮ้ยมันเถื่อนเกินไปโอเคไล่ฆ่ามัน เอามดทหารมาอีก Breed ออกมา มดงานครับสั่งให้ไปเก็บเห็ดอย่างเดียว ไหนลงไปข้างล่างนี่ไปสำรวจรังมันโอ้เดี๋ยว นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเอ้าตอนแรกว่าจะเก็บมดแดงไว้ฆ่าทีหลังนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้เราได้ทำการฆ่ามดแดงฆ่ามดแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือ13ตัวครับมดแดง อ่ะฆ่ามดแดงประเดิมก่อนก็ได้ก่อนที่จะไปฆ่าทารันทูล่านะครับ ข้างล่างนั้นเหมือนจะมีโอ้มดทหารเพียบเลยครับมันเฝ้านางพญาไว้แต่เราจะไม่เดินอย่าไล่เราอย่าไล่เราโอ้โหมันไล่ดูเดือดมากเฮ้ยเรานำทัพมาครับไม่ต้องกลัว ตอนนี้มดทหารเราเหลือ3ตัวเรียกทหารมาอีกครับเรียกมดทหารมาอีก worker ตอนนี้มี20ตัว มดทหาร10ตัว worker 20ก็ราวๆ30ตัว มดแดงเหลืออีก5ตัวครับ ลุยเลยดีไหม ยังครับ breed มาอีกสักตัวหนึ่งก่อนสำรองไว้ นี่ไงมดมาเสริมแล้วมดมาเสริมแล้ว ฆ่ามัน นั่นแหละจัดการเข้าไปครับ ตอนนี้เราก็ทำการลุมกัด ราชินีมดแดงอยู่นะครับถ้าราชินีตาย มันจะตายทั้งรังนั่นแหละครับผมเรียบร้อย จบ หมดศัตรูไปหนึ่ง เอาล่ะกลับบ้านกันดีกว่าทหารนี่เราเป็นทั้งมดงานและมดทหารด้วยเอาล่ะทีนี้เราก็สั่งให้มดกลับบ้านไปครับให้มดทหารกลับบ้านไปทีนี้ก็เหลือทารันทูล่าสินะแต่ก่อนหน้านั้นครับเราสร้างบ้านสร้างเมืองมดให้เจริญรุ่งเรืองก่อนแล้วกันมี quest สำเร็จด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูก่อนเราสามารถเก็บอะไรได้บ้างกะบุกเล่นๆนะครับตัดทางส่งเสบียงของมดแดงเฉยๆก็กลายเป็นว่าตายทั้งฐานซะงั้น ดีแล้วล่ะเราต่อไปนี้เราก็ใหญ่ในแถบนี้นะครับ นี่ไง กำจัดมดแดงได้มา50อาหารนะครับได้มา50เห็ดนั่นเองกำจัดมดแดง15ตัวได้อีก50เห็ดนะฮะทำ quest เสร็จแล้วก็ มาไล่เก็บของด้วยนะครับทีนี้เราได้เวลาลุยกับทารันทูล่าแล้วมั้ง ด็อกเตอร์เขาบอกว่าการที่เราจะสู้กับทารันทูล่าได้เนี่ยต้องมีมดแดงอย่างน้อย6ตัว ตอนนี้เรามีถึง10ตัวก็น่าจะสามารถจัดการได้ไม่ยาก นั่นแหละลุมเข้าไป ทารันทูล่านี่เรียกได้ว่ายืนให้กัดฟรีๆครับผมอ้าวมีมดแดงเราตายไปเหมือนกัน ไม่เป็นไร มดเราเยอะเราคลองแถวนี้แล้ว เรียบร้อยครับ โอเคเก่งมากในที่สุดก็สามารถจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นได้ นายสามารถที่จะเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากเจ้านั่นได้ด้วยนะอ๋อเราสามารถแยกชิ้นส่วนเขาได้ครับแต่ต้องสร้างห้องเก็บชิ้นส่วนก่อนนั่นเอง ไปสร้าง Body Part Chamber ซะก่อนทารันทูล่าได้ตายแล้วคุณจะทำยังไงฆ่ามันหรือเก็บ หรือจับกุม เราไม่มีห้องเก็บชิ้นส่วนฆ่ามันก่อนเลย อ่ะทหารกลับบ้านได้ ทีนี้เราต้องกลับไปเพื่อที่จะสร้าง ห้องเก็บชิ้นส่วนนะครับ colony ออกมาดูก่อน ปึ๊บห้องเก็บชิ้นส่วนต้องการเมล็ด50แล้วก็ใบไม้50สร้างเลย อ่ะจัดไป แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถสร้าง slave chamber ได้ด้วยนะครับ โอเค slave chamber นี่คือเราก็ไม่ต้องไปฆ่าเขาใช่ไหม เราแค่จับเขามาแล้วเอาเขามาใส่ใน slave chamber นี้นะครับ กลายเป็นทาสเรานั่นเองโหจับแมงมุมเป็นทาสเป็นมดที่เถื่อนอะไรขนาดนั้น เถื่อนไปนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูใบไม้ของเราสักหน่อยดีกว่านะครับ ใบไม้ตรงนู้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันใกล้จะหมดแล้ว ใช่ไหม ใช่ใบไม้มันใกล้จะหมดแล้วนี่ไง โอ้ได้แล้วครับ ตอนนี้ห้องเก็บชิ้นส่วนได้ทำการสร้างเสร็จแล้ว เราสามารถเอามดงานนะครับ ไปชำแหละชิ้นส่วน ของแมงมุมมาเก็บได้ด้วย จัดไปครับ ไปเอาทำอาหารเนี่ยไม่ต้องทำเยอะละ เราเยอะเกินไปละ ไปเก็บชิ้นส่วนมา10 คน เอามดเขาไม่ได้นับเป็นคนดีนะ นับเป็นตัว สร้างห้องเก็บชิ้นส่วนเสร็จก็ได้รางวัลมาด้วยนะครับ เป็น quest เป็น reward จาก quest นั่นเอง ไหนดูซิเราทำ quest อะไรเสร็จไปแล้วบ้าง ก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ รังของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีมดงานถึง31ตัวเลยทีเดียว จัดว่าสวย โอเค เมื่อกี้เราสั่งให้เขาไปจัดการกับซากทารันทูล่าก็จริง แต่เราก็ยังไม่ได้บอกตำแหน่งให้เขามาเก็บนะครับอ่ะตรงนี้เพื่อน นายต้องมาเก็บซากทารันทูล่าตรงนี้นี่ไงมาเก็บกันละ นี่คือกลุ่มมดงาน5คนที่ไปเก็บซากทารันทูล่านะครับ แล้วก็เมล็ดเราต้องไปชี้ตำแหน่งเก็บเมล็ดด้วย ใบไม้ตรงนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็คงต้องไปเก็บใบไม้ในที่ที่ไกลกว่าเดิม ไปเก็บแทนเจ้าพวกมดแดงนั่นแหละนะครับ เพราะมาผิดทาง เมล็ดมันอยู่ทางซ้าย เจ้าสัตว์ประหลาดจะปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจาก 24 ชั่วโมงที่จัดการมันไปแล้ว นายสามารถที่จะล่อมันได้โดยการใช้ฟีโรโมน อ๋อ ฟีโรโมนนี้นะครับ จะได้มาก็ต่อเมื่อเรานะครับทำการเข้า arena เนาะไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราบุก colony ของผู้เล่นคนอื่นนะครับ ถ้าเรามีเจ้าสัตว์ประหลาดนี้อยู่ในกองทัพเนี่ย เราจะสามารถใช้เขาได้ในการต่อสู้ด้วย อ๋อ กดปุ่ม Battle เพื่อเข้าไป Battle กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ประมาณนั้นนี่ไงปุ่ม Battle เอาไว้ก่อนแล้วกันอย่าพึ่งยังไม่เปรี้ยวขนาดนั้น เปรี้ยวแล้วจะบอก ตอนนี้เรายังไม่เปรี้ยวยังไม่มะนาว นี่ก็ เก็บเกี่ยววัตถุดิบกันเข้าไปครับทารันทูล่าน่าสงสารเหลือเกิน เดี๋ยวตัวต่อไปนี่เราจะจับเขามาเป็นทาสได้ไหมอ๋อไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าห้องทาสยังไม่มีครับต้องการขา25ขา เราค่อยๆเก็บขาทารันทูล่าไปค่อยๆสร้างค่อยๆอะไรไปครับค่อยๆพัฒนาอ๋อมดแดงจะเกิดในอีก11ชั่วโมง49นาทีนะครับ ขอบคุณมากเราจะได้มาฆ่ามดแดงอีก เรานี่เป็นมดที่กระหายเลือดมากนะครับผม คิดแต่จะฆ่าชาวบ้านชาวเมืองเขา เอาล่ะเอาอะไรก่อนดี อันดับแรก Leaf Storage ดีกว่ามั้งครับใช้อะไรเนี่ยใช้ เห็ดแค่200เองเรามีตั้งเยอะ จัดไปอัปเกรดทีนึงใช้เวลา30นาทีนานโขอยู่ ที่เก็บเมล็ดครับใช้ใบไม้100แล้วก็ใช้เห็ด100จัดไป ปิด EP นี้ด้วยการสร้าง2สิ่งนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อใน EP หน้านะครับพี่อาร์มจะพยายามเร่งสร้างรังให้ไวที่สุดเพื่อที่จะไปฆ่าปลวกใน EP หน้าเองEP หน้าไปเจอปลวกกันดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamerและเกม Pocket Ants ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม